อ่ะทำมือเลยลูก โอ้ what
เอาเต้นเร็ว Jingle Bell
เอา Jingle Bell ต้องเป็น Jingle Bell เป็นเสียงระฆังนะคะ
Hot open sleigh เด็กๆวันนี้วันคริสต์มาสนะคะ เด็กๆใส่ชุดแดงแล้วมาจับของขวัญวันปีใหม่กันวันคริสต์มาสกันนะคะ คุณครูเหมียวครูนกค่ะอ่าวันนี้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ
วันคริสต์มาสค่ะ
เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ คุณครูนกวันนี้คุณครูนกสดใสมากเลยคุณนกหันหน้ามาค่ะ ว้าวดูดิ Jingle on the way oh what fun Jingle
เอา
พี่แก้มจ๋าเฮ้ยทอดชอบเพชรเล
ไม่หลุดค่ะไม่หลุด
อ่ะหันหน้ามาดู
ยืดยืดยืด
จ้าเอ๋อ่ะยิ้มเลยนะเฮ้ยสวยจังเลยพี่แก้มคะสวยจังเลยวันนี้ ยิ้ม Jingle bell jingle all the way ไหนคะพี่นิชาจ้าเอ๋เฟย่าจ๋าไหนคะไหนเต้นเจ้าวัดฟ้าริชิเอ้พี่กัปตัน เก่งมากเลย วันนี้พี่ไอซ์หล่อมากเลย เห็นไหมพี่ไอซ์หล่อมาก
Jingle Bell Jingle Bell อ่าคุณครูก็ใส่เสื้อแดงเห็นไหมคะ
คุณเหมียวสดใสนะคะ คุณครูนุชก็สีแดงสดใสนะคะ คุณครูนุชก็สดใส และคุณครูแอล
อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเอง